ถิ่นผู้กล้าพญาผานอง ท่องอุทยานภูคา ผ้าทอไทลื้อ เลื่องลือเครื่องเงิน อำเภอปัว อยู่ห่างจากจังหวัดน่าน หกสิบ กิโลเมตร ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของจังหวัดน่าน อำเภอปัว มีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปดจุดหกสี่ ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ เจ็ดแสนสี่หมื่นสองพันเก้าร้อย ไร่ แบ่งการปกครองออกเป็น สิบสอง ตำบล หนึ่งร้อยเจ็ด หมู่บ้าน มีประชากร หกหมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า คน ประกอบด้วยชาวพื้นเมือง ไทลื้อ เผ่าม้ง เผ่าเมี่ยน เผ่าถิ่น และเผ่าลัวะ ประชากรในอำเภอปัว ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทางการเกษตรเพื่อยังชีพ โดยจะทำนาข้าว ข้าวเหนียว เป็นหลักเพื่อบริโภคในครัวเรือน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอปัว ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอปัว ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม หมู่ที่ห้า ตำบลวรนคร อำเภอปัว จังหวัดน่าน สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย จังหวัดน่าน ปรัชญา เปิดโอกาสทางการศึกษา พัฒนาทักษะชีวิต คิดเป็น เน้นเศรษฐกิจพอเพียง วิสัยทัศน์ คนในพื้นที่อำเภอปัว มีทักษะชีวิต คิดเป็น เน้นเศรษฐกิจพอเพียง และได้รับการศึกษาอย่างเสมอภาค เท่าเทียม ทั่วถึง และมีคุณภาพ อัตลักษณ์ ผู้เรียนมีวิถีชีวิตพอเพียง เอกลักษณ์ สถานศึกษาพอเพียง โครงสร้างการบริหารสถานศึกษา กศน.อำเภอปัว แบ่งออกเป็น สาม กลุ่มงาน คือ หนึ่ง กลุ่มงานอำนวยการ สอง กลุ่มจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย สาม กลุ่มงานส่งเสริมภาคีเครือข่ายและกิจการพิเศษ แต่ละกลุ่มจะมีข้าราชการ พนักงานราชการ เป็นหัวหน้ากลุ่มงาน ทำหน้าที่ควบคุม กำกับ และดูแลการปฏิบัติงานของคณะครูและบุคลากรของกศน.อำเภอปัว มีอำนาจและหน้าที่ตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการ เรื่องการกำหนดอำนาจและหน้าที่ของสถานศึกษาดังนี้ หนึ่ง จัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย สอง ส่งเสริม สนับสนุน และประสานภาคีเครือข่าย เพื่อการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย สาม ดำเนินการตามนโยบายพิเศษของรัฐบาลและงานเสริมสร้างความมั่นคงของชาติ สี่ จัด ส่งเสริม สนับสนุน และประสานงานการจัดการศึกษาตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ ห้า จัด ส่งเสริม สนับสนุน พัฒนาแหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่น หก วิจัยและพัฒนาคุณภาพหลักสูตร สื่อ กระบวนการเรียนรู้และมาตรฐานการศึกษานอกระบบ เจ็ด ดำเนินการเทียบโอนผลการเรียน การเทียบโอนความรู้และประสบการณ์ แปด กำกับ ดูแล ตรวจสอบ นิเทศภายใน ติดตามประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย เก้า พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย สิบ ระดมทรัพยากรเพื่อใช้ในการจัดและพัฒนาการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย สิบเอ็ด ดำเนินการประกันคุณภาพภายในให้สอดคล้องกับระบบ หลักเกณฑ์ และวิธีการที่กำหนด สิบสอง ดำเนินการอื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย นวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง กศน.อำเภอปัว ได้มีการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมระบบแอปพลิเคชัน Guide App มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ตามนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อเป็นการสร้างและขยายโอกาสในการเรียนรู้ให้กับกลุ่มเป้าหมายที่สามารถเรียนรู้ได้สะดวกและตอบโจทย์ความต้องการของผู้เรียนที่ง่ายต่อการสืบค้นและนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ รู้จักแนวปฏิบัติที่ดี Best Practice กิจกรรมการทำกระเป๋าหนังทำมือ คนเมืองโป กศน.ตำบลศิลาแลง ได้ร่วมกับกลุ่มนักศึกษาและประชาชนในพื้นที่ตำบลศิลาแลง จัดการศึกษาและสนับสนุนเพื่อพัฒนาอาชีพให้กับนักศึกษาและประชาชนในชุมชน โดยการเรียนรู้ภาคทฤษฎีและปฏิบัติจริง เพื่อให้เกิดความรู้ ความชำนาญ และสอดคล้องกับวิถีชีวิต ความเป็นอยู่ของชุมชนตำบลศิลาแลง เพื่อช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับกลุ่มคนในชุมชนที่มีความสนใจในการทำกระเป๋าหนังทำมือ คนเมืองโป ผ้าเขียนเทียน ศิลปะชนเผ่าม้ง ครู กศน.ตำบลป่ากลาง มีหน้าที่ในการดูแลกลุ่มชนเผ่า ส่งเสริมด้านการศึกษา ธุรกิจชุมชน ด้านอาชีพ และพัฒนาศักยภาพสตรีตำบลป่ากลาง โดยเข้ามาสนับสนุนส่งเสริม เพื่อพัฒนาอาชีพ ให้กับนักศึกษาและประชาชนในชุมชน การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากพริก ครู กศน.ตำบลแงง ได้สนับสนุนในการจัดอบรมการแปรรูปพริก ให้กับนักศึกษาและประชาชนในชุมชน เพื่อพัฒนาการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากพริก มีบุคลากรในสังกัดทั้งสิ้น ยี่สิบเก้า คน บริหารงานโดย นายสุรพล ขันธแพทย์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอปัว ข้าราชการครู สองคน นายสุพัชชัย รินสาย นางกุลวดี พรหมอ่อ พนักงานราชการครูอาสาพื้นที่ปกติ สามคน พนักงานราชการครูกศน.ตำบล สิบสองคน พนักงานราชการ ครูศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขา แม่ฟ้าหลวง สิบคน